กลุ่มแบงค์ที่จะได้รับผลกระทบเชิงบวกหรือราคาหุ้นเนี่ยก็จะดูว่ากลุ่มลูกค้าของใครได้ประโยชน์ถ้ากลุ่มลูกค้าที่เน้นไปในกลุ่มการลงทุนขนาดใหญ่คนก็มักจะมองไปที่ BBL หรือ เค ที บี แต่ว่าถ้าคนบอกว่าโอ้ยรายย่อยมาแล้วรอบนี้ซื้อบ้านซื้อรถอาจจะต้องมองไปที่ SCB Tisco หรือ เค เค พี แต่ถ้าบางคนมองว่ามันขึ้นอย่างเงี้ย เอส เอ็ม อี ก็น่าจะผ่อนคลายแล้วนะเพราะว่าต่างๆเริ่มฟื้นตัวแล้วก็อาจจะแทงไปที่ตัว KBANK ก็ได้ฉะนั้นก็จะมองว่าใน
อืม
Cycle Business นั้นๆเนี่ยใครจะเป็นผู้ได้รับประโยชน์บางช่วง เอส เอ็ม อี ก็ดีครับบางช่วง Corporate ก็ดีบางช่วง Retail อย่างบ้านหรืออย่างรถก็ดีมันก็ขึ้นอยู่ อยู่แต่ละภาคส่วนแต่ว่าจริงๆแล้วแบงก์เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีสินค้าเรียกว่าสินเชื่อแทบจะทุกประเภทแหละเพียงแต่ว่าไปตกที่ใครเยอะหน่อยตรงนั้นก็อาจจะทำให้มีสินเชื่อหรือว่ามีรายได้อะไรที่ที่เพิ่มเข้ามาประกอบกับ
ครับ
sentiment หรือว่าธีม thematic ที่จะมองไปว่าใครจะได้ประโยชน์ก็จะเชียร์หุ้นตัวนั้นมากกว่า